ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมอยู่กับไต่ชาตินะกับเขื่อนอุบลรัตน์อีกเช่นเคยนะวันนี้เรามาลงกันครึ่งวันเนาะเดี๋ยวไต่ชาติจะพาเข้าหมายไป ดูกันว่าจะมี ปลาอะไรมาให้เราเล่นตีจิบไหมวันนี้ ไปดูกัน นี่ไง
มาโดนนาที เล่น เล่นไป
ช่อน
ฮะ
ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
ช่อนใหญ่เหรอ
ช่อนใหญ่ อุ้ย
ใจเย็นใจเย็น มา เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้โห
เข้ามาเข้ามา
ช่อนใหญ่ โอ้โห
สุดยอด
เอาออกไงวะเดี๋ยวก่อน
นะ
โอ้ย
แล้วผมมาก่อนให้ โชว์ดูก่อน
ครับผม หลังจาก มานานนะ ช่อนใหญ่ครับโอ้โห นะครับไต่ชาตินะครับนาชาติพามาโดนนะครับ
สุดยอด
ไอโดไม่โดนโดนไอช่อนกูละงงใจ
ดูครับดู
โอเค นี่นะครับ ชาชะโดไม่โดนนะแต่โดนช่อนใช้ยักษ์แทนนะ โอ้โห กี่โลได้ครับพี่ชาติ
ดูครับ 2ขึ้นครับตัวนี้
2 ขึ้นนะครับผมโอ้ยแม่ชอบละมึงเอ้ย
ดูครับดูไล่หาง ไล่หาง
หมะ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกัน
โอเคครับ คลิป นี่เลย
ไปเลยครับพี่
อะไรนะ โอ้โหวัดเร็ว
หมดชิบหาย
ฮะ
แบตกล้องหมด
เหรอ
โอ้ยหลุดขาดเลย
โอ้โห จบข่าว ได้แค่เสียวมาแล้วครับ
ช่อน
โอ้ ช่อนอีกแล้วเหรอ ช่อนเหรอครับโอ้โหแรงดีจัง ช่อนอีกแล้ว โอ้ย มาอีกแล้ว โอ้โหช่อนครับ โอ้ มาแล้วครับใจเย็นครับใจเย็นค่อยๆเล่นมา
จะฉีกแล้วว่ะ
ค่อยๆค่อยๆใจเย็น ใจเย็น โอ้โหช่อนใหญ่อีกแล้ว ช่อนใหญ่อีกแล้ว ช่อนใหญ่แล้วหย่อนจ้า
โอ้
มาอีกแล้วช่อนตัวที่สองหลุดพอด
โอ้โหหลุดพอดี โอ้โหแบตหมด
จ่ายแล้วแบตหมดอีกแล้ว โอเคแล้วถ่ายภาพนิ่งนะ มาแล้วครับช่อนใหญ่จริงๆครับมาโอเค ดูหน้าคนตกหน่อยที่ใครเนี่ย
นาไซครับนาไซ่
นี โอเคครับ
เซียนปลาช่อนใหญ่ครับรู้จักเขา
นี่
ไอ้เชี่ยตีชะโดไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> ถ่ายภาพนิ่งนะครับ
ก็ดีที่นะครับ ผม ไม่ทันนะตัวนี้น่าจะ2 กว่าเกือบ3ได้ฮะเท่าไหร่นะ
ได้อยู่2 กว่าครับ
โอ้โห แม่ย้อยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเปรียบเทียบนะเมื่อกี้ผมเสือกแบตหมดตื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 ดปั๊บแม่งกัดเลยถ่ายไม่ทันนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราขโมยคลิปจากไต่ชาติแทนครับโอ้โหไต่ยกให้ดูหน่อยนี่
ได้ครับจะจับให้ดูเลย
โอ้เมื่อกี้นี้ แม่งสู้อย่างกับชะโดเฮียตกใจเลยผมนึกว่าแบบสบายแล้วกู
โอ้โหกำไม่ได้
ไม่ได้
นี่
โอ้โหนี่ดูไซส์ โอ้ เขียวอีโอ้ยพี่เที่ยคนลุก ดูนะครับปลาช่อนมันอยู่ยังไงครับดูนะครับ ดูหมายครับ หมายอย่างนี้น่ามีปลาช่อนไหมครับเนี่ย โอ้โหถ้าเกิดใครดูคลิปนี้อยู่จะตามมานะครับไม่ต้องตามมานะครับผม ตกเมื่อมกรานะครับ <laughs> เดือนมกรานะครับเดือนนี้เดือนมกรา ครับก็สำหรับวันนี้ก็เพียงแต่เท่านี้นะครึ่งวัน นี่อภิอันธนาการจาก ไต่ชาตินะครับผม ตัวหนึ่งเท่าไหร่นะเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้น่าจะ2 โลครับ2 โลได้
2 โลได้ตัวเนี้ย
ตัวเนี้ย2 โลปลายๆแน่นอน
2โลไปแน่นอนนะครับ
ดูครับดูท้องเรือกันนี่ครับ
นี่นะครับขนาดตัวเท่าเรือนะครับนี่ขนาดเท่าท้องเรือนะครับหาอะไรเทียบเอาขวดน้ำมาเทียบดิขวดน้ำเปล่าขวดน้ำเปล่ามาเทียบนี่ขวดน้ำเปล่ามาเทียบ
ครับ
ดูนะครับขวดน้ำเปล่าเนี่ยมาเทียบนะครับ
สั้นไปเลยครับ
<laughs> เลยอีกนะครับเลยอีกเยอะนะครับผม ก็เรียบร้อยครับแม่ชอบครับงานนี้ไม่มีชะโดให้กินกินปลาช่อนไปก่อนนะครับผมโอเคบ๊ายบายก่อนไต่
โอเคครับผมบ๊ายบายคัรับขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีคร บ